เธอหรอกแหมยืนให้เขาลงไอ้ยา นี่ลุงค่ะเดี๋ยวไปลุง มีไม่มีใครลุงหรอก มีแล้ว
รู้นะว่ารู้นะว่ามีอ่ะ
แต่มันน่ารักนะมันน่ารัก น้องหมีแม่เล็กเรียกแล้ว อ๋ออ๋อ
พี่ชมพูอยู่ข้างบน
นี่เพลงของใครอ่ะแมทธิวมานัสนาธร
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณครับเอาแล้วพี่แนนอะไปไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
พี่แดนงอนงอนน้องหมี
พี่นิวสวัสดีครับ
น้องหมี
โล
พี่นิวซื้อเค้กมาฝากไว้ที่พี่เต๋าพี่นิวซื้อมาเยอะเลย
ครับ
น้องหมีไปเอาที่พี่เต๋านะ
ไม่ตามมาแล้วเหรอครับ
มาแล้วอยู่ข้างบน
ครับผม
นะ
เฟรมก็มาแล้ว
ครับ
น้องหมีร้อง
มาตั้ง
พี่
เพลงกี่เพลงสวัสดีครับ
หลายคน
ผมพูดต่อ
เข้ากัน
สวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีเจอกันข้างบน
สู้ๆครับ
ไปเร็วไม่เล็กเรียกแล้ว บ๊ายบายหมี